ซีรีส์แนวตั้งพากย์ไทยที่ดูแล้วโคตรจะฟินนะให้เรื่องนี้เลย เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เธอเนี่ยกำลังถูกบูลลี่อยู่ แต่อยู่ดีๆนะคะ ก็มีหนุ่มตี๋เย็นชาเข้ามาช่วย เป็น feel ประมาณว่า
ถูกไล่ออกแล้วก็
คนดังในโรงเรียนอะไรเงี้ยมาช่วยเด็กสาวธรรมดาทำให้นางเอกของเราเนี่ยตกหลุมรักเข้าเต็มๆเลย แต่ใครๆก็ขนานนามว่าพระเอกอะคือ bad boy ตัวพ่อก็ไม่ได้สานต่ออะไรเนาะแต่พอเข้ามหาลัยเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยก็บังเอิญเจอพระเอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่ง roommate ของนางเอกพยายามจะขอ WeChat พระเอก feel แบบว่าอยากได้ WeChat คนฮอตอะไรงี้ แต่ก็ไม่ได้ชอบหรอกนะ เออคือนางมาเดทกับเพื่อนของพระเอกแล้วให้พระเอกมาเป็นเพื่อน ส่วน roommate อะก็ให้นางเอกอะมาเป็นเพื่อนเหมือนกัน พระเอกอะปฏิเสธไม่ให้ WeChat นางจ้า แต่ว่ายื่นโทรศัพท์ให้นางเอกอะสแกน WeChat add ตัวเองทำทรงเป็นเย็นชาแต่แผนสูงมากจริงๆอะพระเอกอะจำนางเอกได้ แต่ทำเป็นจำไม่ได้ เพราะว่าพอ add WeChat กันแล้วอะนางเอกก็ดันมือลั่นไงไปกดสะกิดพระเอกใน WeChat พระเอกก็ทักมารัวๆเลย บอกว่าแอบส่องฉันหรออะไรอย่างนี้ แล้วก็ชวนคุย ตอนแรกนะนางเอกของเราเนี่ยก็น้อยเนื้อต่ำใจว่าเออพระเอกก็คงจำฉันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยจะมาจำฉันได้ไงฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนนึง <laughs> แต่พอเข้าร้านสะดวกซื้อเท่านั้นแหละเขาซื้อนมมาให้นางเอกก็เขินร่างกายเป็นไรไม่รู้ทำไมมันหยุดยิ้มไม่ได้ roommate ก็เลยแซวบอกว่าเธอไม่ชอบกินนมวัวไม่ใช่หรอเนี่ยอย่าไปหลงชอบเขาเชียวนะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยทำผู้หญิงเจ็บมานักต่อนักแล้ว
แต่เรื่องความชอบก็เหมือนแมงเม่า
นางเอกของเราก็รู้แหละ แต่ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
บินเข้ากองไฟ
เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะสามารถติดตามต่อได้ในเรื่องกระซิบรักเพื่อง้อเธอพากย์ไทยใน
ควบคุมกัน มิได้นี่นา
BiliBili นะคะ ค้นหาเรื่องนี้ง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปตรงเมนูละครสั้นดูได้เลยทุกตอน มีทั้งหมด 102 ตอนดูไป ตาฉ่ำเรื่องนี้คือฉันดูไปฟินไปคือมันเขินอะมันแบบว่าไอ้เต้าหนุ่มเย็นชาคือแบบมันแบบ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเหรอทำไมหน้าซีดขนาดนั้น
ต้องลองไปดูเองใครดูแล้วนะคะ
ฉันสั่งเค้กมาให้นะ
อย่าลืมมารีวิวให้ฟังกันนะ
ฟูถือวีฉันเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด